สวัสดีนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีมือใหม่ ทั้งสายเทรดและสายขุดทุกท่านค่ะ หลายคนบอกว่าอยากเริ่มต้น แต่ไม่มีทั้งคอมพิวเตอร์ ไม่มีทั้งโน้ตบุ๊ก แล้วก็ยังไม่อยากลงทุนซื้อเครื่องใหม่ตอนนี้อ่ะ วันนี้เรามีวิธีการเริ่มต้นที่ทำได้จากมือถือเครื่องเก่าของเราและง่ายมากๆ มาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาโหลดแอปกันก่อนนะคะ ใครมี iPhone เข้า App Store เลยค่ะ ส่วนถ้าใครใช้ Android นะคะ ให้เข้าที่ Play Store เลย เข้ามาเสร็จแล้วก็กด Search ค่ะ พิมพ์ชื่อแอป Binance นะคะ Binance ค่ะ เราก็จะเจอกับหน้าตาของเจ้าแอปสีเหลืองๆตัวนี้ค่ะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ โดยแอป Binance เนี่ยเป็นแอป Exchange ที่คนนิยมใช้กันทั่วโลกเลยค่ะ มีฟังก์ชันให้เลือกใช้งานมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดเหรียญ ซื้อขายเหรียญ หรือแม้กระทั่งมีพูลสำหรับนักขุดเหรียญคริปโตค่ะ เรียกได้ว่าง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่นะคะ แอปเดียวจบๆไปเลยจ้า ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็กดเปิดแอปได้เลยค่ะ แอปก็จะถามถึงการอนุญาตการเข้าถึงต่างๆ เราก็กดอนุญาตได้ค่ะ หลังจากนั้นเลือกประเทศไทย กด Confirm เสร็จแล้วกด Create Personal Account ค่ะ หลังจากนั้นช่องแรกนะคะ ให้เราใส่อีเมลที่เราใช้งานปัจจุบันลงไปค่ะ ช่องที่ 2 ให้ใส่รหัสผ่านนะคะ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวเลขรวมกันเกิน 8 ตัวค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกสีเหลือง 2 ช่องนี้นะคะ แล้วกด next ค่ะ พอถึงหน้านี้นะคะ ให้เรากดลูกศรสีเหลืองค้างไว้แล้วลากจิ๊กซอว์ให้ไปตรงช่องค่ะ ก็จะมาถึงหน้ายืนยันอีเมล ให้เรากด get code ระบบจะส่งรหัสยืนยันเข้าไปยังอีเมลของเราค่ะ ให้เราออกมาเช็คอีเมลนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีอีเมลจาก Binance มาค่ะ ให้เรากดคลิกเข้าไปเลย เราก็จะเห็นเลข 6 หลักอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรากดคัดลอกค่ะ คัดลอกเสร็จแล้วนะคะ กลับไปที่แอป Binance ของเราค่ะ ใส่เลข 6 หลักไว้ในช่องนี้นะคะ แล้วกดปุ่ม Submit สีเหลืองค่ะ ถัดไปก็จะเป็นส่วนของการยืนยันตัวตนหรือการทำ KYC ค่ะ ให้กดปุ่มตรงนี้นะคะ Verify Account เลือกประเทศไทยตรงมุมบนขวา แล้วกดปุ่ม Start Now ช่องแรกตรงนี้ให้เราใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ช่องที่ 2 จะเป็นนามสกุลค่ะ ช่องที่ 3 เป็นชื่อกลางนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ค่ะ และช่องสุดท้ายค่ะ เป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ ให้เราใส่เป็นปีคศค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่ม Continue สีเหลืองตรงนี้ค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนของที่อยู่นะคะ ให้เราใส่ที่อยู่ ช่องข้างล่างจะเป็นรหัสไปรษณีย์และเมืองค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่ม Continue ข้างล่างนี้ค่ะ เราจะเลือกช่องแรกนี้นะคะ ยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนแล้วกด Continue ค่ะ หน้านี้เราก็จะต้องถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของเราลงไปค่ะ โดยถ่ายให้เห็นเต็มใบนะคะ กดช่องแรกนี้นะคะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้า แล้วกดช่องข้างล่างเพื่อถ่ายด้านหลังบัตรประชาชนค่ะ เสร็จแล้วกด Continue หน้านี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปหน้าตรงนะคะ ให้เรากดแล้วถ่ายรูปหน้าตรงของเราลงไปแล้วกด Continue ค่ะ ต่อไปเป็นการยืนยันใบหน้าแบบเคลื่อนไหวได้ค่ะ กด Start Verification ห้ามใส่แว่น ห้ามใส่หมวกนะคะ มั่นใจว่าแสงเพียงพอ ขยับกล้องให้หน้าของเราตรงกับกรอบสีดำที่เขาให้ไว้นะคะ แล้วขยับศีรษะตามตัวอย่างข้างล่างภายใน 10 วิค่ะ ยืนยันผ่านแล้วกด close ตรงนี้ค่ะ ระบบจะใช้เวลาสักพักนะคะในการยืนยันตัวตน เราสามารถเข้าไปเช็คโดยกดรูปคนตรงนี้นะคะ หากระบบยืนยันแล้วก็จะขึ้น Verify สีเขียวตรงนี้ให้ค่ะ หลังจากนี้เราก็จะสามารถซื้อขายเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือสายขุดเองก็สามารถใช้ Binance Pool ผ่าน Account นี้ได้ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ